มาแล้วเปลี่ยนบอลตรงนี้มาถึงฉ่ำสุดตีได้ซัดเลยครับโอ้โหไปตรงตัวกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับ
โอกาสลุ้นจบสกอร์แบบใกล้เคียงในครั้งแรกเกมนี้เลยนะครับโดยฉ่ำสุดดีนะครับ
เป็นนักเตะที่มีทักษะดีอยู่แล้วนะครับ บอลของชัมสุดดีหยอดมาในกรอบเขตโทษโอ้โหลูกนี้ชุลมุนแล้วได้ซัดโอ้โห super save ของกรกฎรับอีกทีหนึ่งครับโอ้โหจ่อๆเลยครับวัดให้ช่องนี้มาพูนศักดิ์หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมตรงนี้ได้ซัด ติดแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับพยายามที่จะซ้ำโอ้โหได้ลุ้นเลยครับจังหวะจบลูกนี้ครับ
บอลหลุดกรอบออกไปครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำแล้วนะครับดูจังหวะที่วัดครับหนึ่งสองมาตรงนี้ครับ เปิดเข้ามาบอลโอ้โหติดเซฟแล้วสุดท้ายได้ยิงแต่ว่ามันหลุดเสาออกไปครับ
ครับเซกิเลือกขวาบอลโค้งตรงนี้ไปเข้ามือกรกฎพิพัฒน์นัดดาสบายๆเลยครับ
แรกไม่อยู่ยังเข้าเท้าซ้ายพงราวิทย์ลองยิงไกลติดเซฟครับบอลยังคงอยู่มือของกรกฎ
ลูกเก่งเลยนะครับจังหวะยิงจากนอกกรอบเขตโทษของพงรวิทย์นะครับ
เล่นหนึ่งสองเท้าซ้ายของเขาออกมาตรงนี้กุสตาฟสันมีพื้นที่เข้าซ้ายแล้วลองยิงบอลติดมือของกรกฎเหนียวเลยครับ
ทางวีรยุทธ์ คืนกลับมากันตะพลเบิร์นลูกนี้เข้าไปได้โขก ไปเข้ามือด้านของกรกฎพอดีครับ
นี่ครับเปิดมาแม่นึกว่าสะบัดโคกะที่จะเสียบเสาแรกเลยนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ไม่พลาดครับ
จังหวะนี้ลำปางได้สองลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับ ยิงหนักมากเลยครับทางด้านของกฤษณะครับ
เซฟของกรกฎ นี่ครับตัดเข้ากลางครับกดด้วยขวาโอ้โห แหมตรงตัวครับ
ฟรีคิกบัมบะบอมลูกนี้เข้าไปออกมาชกได้ครับทางด้านของกรกฎแล้วก็โดนสอยล่วงลงไปครับ
นี่ครับจังหวะ โลนเข้ามาครับนี่ครับปะทะกับดิวสันครับ แหมดิวสันก็ถือว่าขึ้นได้สูงครับลูกนี้
ให้สัญญาแล้วครับระยะเกือบเกือบสามสิบหลาลองกดเลียดดู ไปตรงตัวของกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับ
เซาครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับตั้งใจจะยิงลอดกำแพงครับ
ให้กับอัสซัมเซาครับ บอลสุดเส้น ไม่รีบเลยครับอัสซัมเซา ให้บอลเข้ามาแล้วมีโอกาสได้ซัดตรงนี้ไปตรงตัวกรกฎพิพัฒน์นัดดาเลยครับโอ้โหได้จบแล้วครับเมืองกาญ
โอ้เป็นทางด้านของเคนโตะนางาซากิครับจังหวะนี้ เนี่ยครับ ล็อกเข้าขวาแล้วยิงเลยครับแต่ต้องชมปรินเอ้ยต้องชมขออภัยครับทางด้านกรกฎครับ
ขวามีแล้วเลือกให้แล้วครับมองมองลาวินเข้าในกรอบประตูแล้วซัดเลยครับโอ้โหมุมแคบยังติดเซฟนะครับทางกรกฎ
อีกครั้ง
เป็นศูนย์หน้าที่อาจจะ ทำประตูได้น้อยครับย้อนมาตรงนี้ของมองมงลาวินนะครับโอกาสเน่งๆเข้ากรอบเขตโทษเท้าขวากดเน้นๆแต่มันไปติดขาของกรกฎ ที่เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับกรกฎพิพัฒน์นัดดา